ครูบาสองคนนี่ยังไม่ได้รู้ชื่อเลยนี่
อืมตาดู
จานอู
อาจารย์อู
อาจารย์ทวี
พระอาจารย์
อ๋อจานบุญทวีจานอู ครับครับจังหน่อยเอื้อนชื่อกันบ่จักได้นะ ค่าตัวไหนวะ
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง และมากับพระอาจารย์พี่น้อง สอนคนทุกข์คนยาก มากับเบาโอลีนำเนาะนี่แหละครับ
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะขับรถให้พระอาจารย์นั่ง
เราไป
เป็นบุญรถของเบาลีเด้อ
แมน
บุญหลายบุญหลาย
หนาวบ่บ่จอย
บอธรรมดา พระนั่นหนาว
บ่หนาวเพิ่นยัง
โอ้หนาว
ไปแล้วไปในหมู่บ้านไปทางไหน
ไม่ บ่ได้ไปทางใดเลยวัน
บ่แล้วเฮาไปภาพกันไปไหน
โอ
เพิ่นโอ้เพิ่นนั่
้
ช่วงเฮาไปเห็นไหม
นหมู่บ้านแม่ผู้บ้านป้ากัน
ไปสวรรค์แล้ว
บ่
สวรรค์เนาะสวัสดี
เลย
บ่ไป
สวรรค์เขตเฮาบ่
โดย
บ่ไปนรกไปสวรรค์
ปันนาเขต
มาแจกของบ้านหนึงบ้านหนึงก็บ่อยู่เฮียน
ทั้งบ้านบ่อยู่เฮียนแนวไปบ้านเนาะ
เลยอันนี้เอ้ยเดี๋ยวจะพาไปแจกคนทุกข์คนยากออกไป
เออนั่นล่ะ
เคสนี้ก่อน
ในการ
เคสที่หลวงพ่อพาไปกันคอยป่าไป
เราได้เบา
เพราะว่า นี่แหละพี่น้องเนาะ
ว่าเราเป็นช่างของอยู่ทั้งไหน
มาเฮานี่ล่ะ
มาเมาอยู่แต่ว่าเป็นช่างของเลยคุณ
ของคน
อ๋อ บ่แม่นพุ่นติบ่แม่น
เด้
เมาเหล้า
อันนี้ คนนับหนา
เพิ่นพาไปเพิ่นเปิดใจผู้สาวลาวไว้หลาย
เออเปิดใจผู้สาวเราไปนะ
แต่ก่อนผมก็เปิดใจผู้สาวลาวเนี่ยแหละ
เออไปนะเปิดใจผู้สาวดอก
ครับแต่ก่อนผมก็เปิดโอ้ ทีมงานแต่ผมนี่สุดยอดอะแต่ก่อนนะ เรื่องเปิดใจนี่
นี่ไปซัดแล้ว
เดี๋ยวนี้แต่ก่อนก็สายบุญบ้าเดี๋ยวนี้ก็สายบุญอีก
ใช้บุญคือเก่า
กลับมาสายบุญขึ้น
แล้วบุญไปเล่าเนี่ยโอ้ไปเปิดใจเนี่ยต่างๆไปสัมผัสหา ประสบการณ์เนาะ
แม่นครับผมแบบว่าเขา
เอาไปเลย
ที่ แรกๆนะยุคเปิดใจแรกๆบ่แม่นว่าเปิดใจหา
แม่น
ผู้บ่าวโดยตรงเด้
หาผู้บ่าวโดยตรงอยู่ละ
แต่ก่อนนะผม
แม่น
ที่ผมทำนะ
เวลา
ผมทำน่ะมันแบบว่า เขาบ่มีคนดูแลอีหลีล่ะ
เออแม่น
อยากได้คนมาเลี้ยงลูกให้เขา แล้วเขาทุกข์เขายากอะนะผมเปิดเคสแรกๆที่ผมพาเปิดใจก็คือสาวแพรวานะเมื่อก่อน
แม่น เออ เออ
ผมนี่แหละเปิดใจก่อนหมู่นะ จนได้เฮือนได้ซานแล้วก็ได้ผัวสมใจแล้วเด้ แล้วก็ แต่ว่าสมมือนี้มัน ตัวกันหลาย
พูดถึงมือมันตัวกันหลายตัว
แม่นครับ ตัวกันหลาย พอตัวกันหลายแล้วล่ะฮอดจุดจุดหนึ่งแล้วเฮาอิ่มตัวก็ อันนั้นนะจัก
ถึงฝ่ายผู้หญิงกับตัว
ครับฝ่ายผู้หญิงตัวล่ะเฮ็ดให้เฮาเสียนะ
เออเสียหายหลาย
แม่นผู้ยูทูบเบอร์เพิ่นไปผู้ไปถ่ายนี่นะ
แม่น
เสียหาย เสียหายเพราะว่าผู้หญิงน่ะตัวเขาล่ะพอผู้บ่าวถึงตัวล่ะ ผู้บ่าวน่ะมาโทษยูทูบเบอร์
เออ
จังซั่นนะก็เลยเฮ็ดให้ มันเสียหายมาฮอดยูทูบเบอร์ก็เลย ผมก็เลยคิดว่าเซา
ถอยเนาะ
ถอยออกมาหน่อยหนึ่ง
ถอยออกมาหน่อยหนึง
มัน ถ้ามันดีขึ้นสิหาเปิดใจผู้สาวงามอีกมันม่วนเด้เปิดใจผู้สาวงาม
ม่วนม่วนเด้
มันม่วนมันพอได้หัวเนาะ
หมู เอออันหมูข่อยเบิ่งอยู่หุ่นกับไปแต่อยากหัว
มันพอได้หัวได้ยิ้มเด้
ไปแต่อยากเบิ่ง อ้าวเอาท่าไว้ผู้นั้นผู้นี้ไป
ครับ
เบิ่งกับพวกกระสะพาดไหม
ครับ ครับ
กันเออมันจะเบิ่งเว้ย
ถ้าบางคนเขาบ่ซีเรียสเขาก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะ
แหม่นี่ก็ไปเพิ่งเทิงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เบิ่งความสดใสน่ารักของเด็กน้อยที่เขาไปเปิดใจ่นะเบิ่งไป
แม น
บ่ต้องคิดหยังหลาย
คนมัน
เพลิดเพลินเนาะ
ส่วนมากบางคนมันคิดหลายตัวมันเป็นแบบ
ครับ
อันนี้บ่คิดแล้วคิดไปเบิ่งเพื่อนๆไปเลยคิดว่า
อ่า
สนุกไปแบบนึงอีกเฮาทำให้เฮาชื่นขึ้นมาอีกแบบนึงเนี่ย
ครับ ครับผม
แม่น
อายุเงียบๆแล้วก็บ่แม่น นี่แต่ถ้าพวกพวกเจ้าเฮ็ดนี่ล่ะ ใครแน่พระ <laughs> บ่เหงาปานใด
<laughs> พอได้เบิ่งเนาะ
บ่ได้เบิ่งไป
เพราะเป็นสีสันของชีวิตเนาะ
แม่นอายุโอ้ยถอดหนังสือแล้วก็เมื่อยล้าบ่จักก็ไปว่ามา ปวดหัว
ครับ
บ่มีแนวเบิ่งหูเบิ่งตาก็ บ่แม่น
แม่น
แบบมาหลายวันนี่ญาติโยมเพิ่นสิบ่ถามหาบ่อยู่วัด
โอ้ยเวลาเพิ่นบอกมาแล้วบอกคนแล้วเรียบร้อยแล้ว
<laughs>
บ่ได้มานั่นซื่อๆมาไปหาทำบุญก็ว่า
อ๋อครับครับ
เขาก็มาทำบุญอีหลีแล้ว
ไปจังไรก็บอกผู้ใหญ่ซะก่อนเดี๋ยวจังไปได้
บอกแล้วเบิดเรียบร้อย
บ่บอกไปว่าได้แล้ว
จะอยู่จะขึ้น แล้วแต่สถานการณ์แล้วเลยว่า <laughs> โอ้ยยังประกันอยู่ด้วยเด้อว่าดิ
ครับ บ่าวลาวเพิ่นแต่งตัวหล่อมื้อนี้เนาะ
แต่งตัวรออยู่
จักเพิ่นสิไปไสเพิ่นมีแนวแล้วน่ะ เพิ่นต้องมีอันบ่อนเพิ่นสิไปเปิดใจแล้ว
แม่น
เปิดได้แต่ใจได้จะไปเปิดเสือเขาได้เนาะ
โอ้ยโอ้ยตัวเว้ย
เออ
โอ้ยกู
เปิดเสียได้ยังดีแล้ว
ยัง หัวเปลี่ยนนะเจ้าไว้หัวเหรอ
ชอบชอบใจยูทูบเบอร์
สำนักงานนี่สำนักงานเมือง สำนักงานเขตเมือง อยู่นี่แหละ
สวรรค์ที่นี่
เซโนเซโน
อ๋อ
เจโน่
โอ้
สวรรค์อยู่สวรรค์อยู่
วันเฮากายมาเลยดิ
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยผมอยู่สวรรค์
อืม
มันนี่อยู่จุด
นั่นเซโนมองเบาเตียงไม่ซื้อของดีๆก็ทันมาเลย
ครับแม่นครับ
เซโนเซโน
แม่นครับ เคยอันครูบาเคยอันฝากเงินอีหยังมาซื้อของช่วยคนบ่
ไป
มีแต่หมู่ฝาก
นี่จะมูปากบ่ใครบ่ใครปากมา
ครับ
บ่กล้า
บ่กล้า
มาลงตัวจริงเลยเนาะ
เออเอาตัวมาเลย
เออลางเที่ยมันก็ต้มกันแหม
มันต้มกันเดียวนะ
ครับ
เงิน
นี่แหละมันไม่ใช่หลวงพ่อ
บ่แน่นอน
ฝากเงินไปแล้ว
มาลงตัว มา
เป็น
ทางเที่ยวฝากไปเราเขามาบ่ส่งให้เฮาแหม
4-5,000 ไปฝากไป เขาว่าบ่ส่งว่า
เออ
ผู้ลางคนว่าส่งไปแล้วเพิ่นว่า จักเอาแนวไหนกันแน่
จังแนวไร ถึงตัวก็ต้มกันมาหลายดอกก็เลยบ่กล้าบ่เสี่ยง
เจ้าเจ้า
ไปเฮาไปเองเนี่ยดีกว่า
แม่นครับถ้าลงมาเองได้ก็ลงมาก็ดีคือกัน มันจะได้ไปเห็นนำกันนะ
แม่น
ไปเที่ยวเลยเนาะเที่ยวไปเที่ยวไปเบิ่ง
เว้า เว้าเล่าว่าสิหลายเนาะ
ไว้เบิ่งในคลิปมันบ่เป็นวงที่เนาะ
บ่ปานใดเนาะ
บ่งามเบิ่งในคลิปตาใหญ่ๆบัดนั้นบ่เห็นตัวจริงบัดโอ้รูปหล่อเว้ยเบาเล่าแม่น
อ๋อ
เอาใจคือกัน
เออเบาจอยเลยเห็นดำปีๆเนาะ
ไปเห็นตัวจริงก็ท่าเลย
ดำปีๆ
ดำ
บัดนั้นบ่เห็นมันตัวจริงมัน
อ้าว
ผู้ดีอยู่เว้ย
เอ้าเรือนเราบ่เนี่ย
คือดอกเฮียนมันบ่แม่นบ่
ถนนมันแคบ
ก็ได้พี่น้อง
เลย
พระอาจารย์ ผู้บาสองคนนี่ยังไม่ได้รู้ชื่อเลยนี่
อืมตาดู
อาจารย์อู
จันอู
อาจารย์ทวี
พระอาจารย์
อ๋ออาจารย์บุญทวีอาจารย์อู ครับครับจังหน่อยเอื้อนชื่อกันบ่จักได้น่ะ ค่าตัวใดวะ มาตกโศกอยู่นี่นี่
มาทุกสุดเรื่องว่า
คันตกโศกตักตกโศกนี่ให้หลวงพ่อได้ลงอยู่
อยู่เลยอีโง่ใจหรอก
ไอ้ยาลงอยู่ดิ
ไอ้ญาลงอยู่ ตำรวจว่าญาสิไปได้สันทุงงงงไว้ทำ
ไปใช้บ่จักความไปได้อบ่
งาน
บ่จักก็ไปแล้วเนาะ
บ่ แม่นไปลง
บ่ ได้นัดผู้ใดเนาะมาเลยโทรหมู่ไปเลยมาโทรศัพท์เลย
ที่แรกว่าสิไปลงเมืองแง่วนะ
จอดอยู่บ่ได้บ่
ผมจะ
จอด ข้างๆมัน
เอาเข้าไปซ่องเข้าซ่องไว้ แล้วเขาก็ถอยหลังมาแล้วเขาก็ออก อยู่นี่บ่นี่
บ่แม่นนั้น
เพื่อนคนขึ้นหลังไงใช่ล่ะ
เดี๋ยวคนกำลังไงอยู่
เออ เข้าได้บ่วะเขาเพื่อนเพิ่นเลยบ่
เอาเพื่อน
เขาเลย
เขานี่ได้บ่
เขาบ่ได้ดอก
บ่ได้เนาะ
ว่าจะเข้าเขา
เสียบหัวจักหน่อยบ่ได้บ่เฮาจอดหัวก็แป้นบ่ได้
ก็จะเอาเข่าอยู่นี้
อืม
ก็จะเอาเข่าอยู่นี่ พอเข่าได้อยู่นี่ มันสูงกว่าตามระดับ ว่าจะเอาเข้านี่ ว่านะมันคารถเจ้านี่
รถมันบีบบ่ได้
อาจารย์ลงไป เอารถแล้วหนีเนี่ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทางพ่อน้องปาล์มก็สิขอจบคลิปไปก่อนพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อสวัสดีและสบายดีสบายดี